อ่ะกราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่เฮียซ้งพระนครเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ค่ายเดิมครับผมเพปติกนะ สำหรับวันนี้นะผมเรามาอยู่ที่เกมที่มีชื่อว่าจอมโจรดูแปงนะครับผมหรือ Empty The Bank นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันนิดนึงนะ นี่ครับผมคนที่เคยเล่นแล้วน่าจะพอรู้คร่าวๆนะครับผมว่าตัวมงกุฎนี้คือตัวจ่ายแพงสุดนะครับผมตามด้วยอัญมณีแล้วก็ทองแท่งแล้วก็เงินแล้วก็มาทองเหรียญนะครับผมตัววายคือจอมโจรรูแปงนะครับผมตัว scatter หรือตัวโบนัสคือเซฟนะครับผมต้องมาสามตัวนะครับผมถึงจะได้ free spin นะครับผมอธิบายคร่าวๆแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าตามหลักสูตรของเฮียซ้งเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มีทุนมาอยู่ประมาณหนึ่งเก้าสามห้าหกไม่รู้ว่าเลขสวยหรือเลขซวยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราใส่อัตรานี้ไปเลยนะกันนะครับผมตามหลักสูตรของเฮียซ้งก็ปล่อยให้เกมมัน run ไปก่อนครับ run แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับผมตอนนี้เราพกทุนมาอยู่ประมาณหนึ่งเก้าสามเก้าห้านะบอกไปแล้วรอบนึงนี่หวายสลัดเอ้ย มันก็แดกลูดอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไรครับผมปล่อยให้เกมมัน run ไปก่อนนะครับผมอย่างที่เฮียบอกตั้งแต่คลิปแรกๆของเฮียอ้าวไอ้สลัดยัง run ไม่เท่าไหร่มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมเกมโบนัสก็มานะครับผมนี่นะผมตัวจอมตัวลูกแปรตัวนี้ตัวเป็นตัวเพิ่มนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวรีโมทนะอ่ะความน่าสนใจของเกมนี้ก็คือนี่ครับผมเราได้เปิดตู้เซฟนะครับผมเราจะได้ respin สามครั้งนะครับผมถ้ามันลงมาเราก็จะเป็นสามครั้งเหมือนเดิมนะผมนี่มันจะเหลือสองครั้งเหลือหนึ่งครั้งโอเคครับผมไปลงมาแล้วผมลงมาครับผมมันก็จะเป็นสามครั้งเหมือนเดิมแต่เราได้ตัวคอมพิวเตอร์คูณสองไปทุกตัวนะ โอเค ขอตัวสะพานครับผมหรือว่าตัวระเบิดก็ได้นะครับผมเราจะได้ระเบิดตู้เซฟตรงนี้ไปนะครับ มันจะได้เพิ่มช่องในการที่ ตัวคูณหรือตัวอะไรมันจะลงมานะครับ กูรักมันบอกว่าโชคดีนะกูรักแปลว่าโชคดีครับผม ไม่เข้าท่าแล้วไอ้สลัด โอ้ยนึกว่าจะหลุดไปแล้วนะครับ ก็ยังลงมาอยู่นะ ไม่น่ารอดครับดอกนี้เออยังอยู่ที่วายสลัด มาขอตัวระเบิดหรือตัวสะพานหรือตัวอะไรก็ได้ครับผมที่มันระเบิดช่องให้หน่อยนะ โอ้ยนึกว่าหลุดไปซะแล้วไอ้เซตะเค อ่ะเหลือสี่ช่องครับเหลือสี่ช่องขอตัวระเบิดช่องหน่อย นั่นไงครับไม่ระเบิดช่องครับผม ได้มาทั้งหมดห้าแปดศูนย์นะครับผม มันมาแล้วเดี๋ยวมองดูทรงเดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกรอบนึงครับผมเฮียมองคิดเช่นนั้นนะใครที่เคยเคยตามเฮีย รู้จักที่เฮียทำคลิปมานะครับผมมาแตกน้อยเดี๋ยวมันก็ต้องมาแตกหนักนะเฮียมองดูแล้วนะครับ อ่ะขอเพิ่มอัตรานิดนึงนะ โอเคครับผมไปเหมือนเดิมนะ โอ้พอเพิ่มมึงไม่เข้าให้กูเลยไอ้สลัด โอเคครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมรอบนี้มานะครับผมมาอีกแล้วนะครับผมค่อยๆไล่ไปนะผมตามหลักสูตรของเฮียซ้งพระนครไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆใครเอาไปใช้ไปใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ไม่หลุดไอ้สลัด โอเคครับผมตัวรีโมทครับผมตัวรีโมทนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะ ยังไง โอเคครับผมมันวอปุ๊บมันเป็นตัวคุยครับผมวอปุ๊บบวกเลยนะครับผมวอปุ๊บบวกเลยนะครับผมไม่ใช่วอเรียกตำรวจนะครับผมวอเรียกตังค์นะไอ้เหี้ยตะเข้ สวยงาม ไปเรื่อยๆไอ้น้องไปเรื่อยๆ โอเค อย่าเพิ่งหยุดไอ้น้องอย่าเพิ่งหยุด มาที่สุดท้ายขออีกนิดนึง โอเคกูรักไอ้ยิตเค ระเบิดช่องให้หน่อยวะ โอเคกูรักสวยงามตามท้องเรื่องผมคูณมาแล้วผมร้อยเก้านะ ขอตัวระเบิดช่องหน่อย โอเคโอเค ไปครับไปเรื่อยๆนะระเบิดตู้เซฟให้หน่อยโอ้โหมองดูทรงละ เอาตรงนี้ครับผมคูณร้อย สิบสี่นะครับผมคูณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผมเฮียบอกแล้วไงครับผมว่ายังไงนะครับผมมันต้องมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมมองดูทรงแล้วนะครับผมมันแจกแบบนี้แล้วผมเราได้กำไรมาอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทก็ถือว่าได้ค่าข้าวค่าขนมลูกนะครับผมยังไงคลิปนี้ใครถูกใจเทคนิคเล็กๆน้อยๆของเฮียใครอยากจะเอาไปนำใช้ได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผม สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เฮียซ้งพระนครเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแต่สำหรับเฮียนะครับผมจะบอกให้ว่า ที่เฮียเล่นอยู่เป็นประจำนะครับผมคือค่ายของเบทฟิกหนึ่งสามนะครับผมลองไปเล่นดูครับผมเข้าง่ายแตกหนักครับผมเว็บตรงแน่นอนครับผมสำหรับเว็บนี้นะสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม